สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับผมช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอปไม่มีการแนบลิงก์นะฮะ ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ มาช้าอีกแล้วไม่เป็นไรหรอกเนาะทุกคนเนาะ อืม นี่ก็เป็นการวิเคราะห์เหมือนเดิม นะครับ เป็นการวิเคราะห์ เลขมงคล ในส่วนของสลากกินแบ่ง ของพี่น้องทาง เวียดนามที่เรียกว่าฮานอยหรือที่เรียกว่าหวยฮานอยนั่นเอง นะครับ เมื่อวานเนี่ยผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนไม่มานะครับ ไม่มาแต่วันนี้ผมโพสต์ไปก่อนแล้วนะครับ อันนี้แปด เจ็ด สอง วันนี้วันที่เจ็ดผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนกัน ดูของวันที่เจ็ดกัน ในโพสต์ชุมชนนี่ผมโพสต์ไปแล้วนะครับ ดูหวยลาวพัฒนาเมื่อวานออกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งอะไรนะ หนึ่งแปดสองแปดเนาะ เวลา โอ้โหมาทั้งหนึ่งทั้งสอง แต่ไม่มีเลขแปด อ่ะเอาคลิปนี้ก่อน เมื่อวานมาดูกันดูผลกัน สามสามหนึ่งเก้าหกไม่มี หกโมงสี่แปดสี่เก้าห้าดูสี่ อือหือ แปดสี่ เต็ม รอบสุดท้ายครับ ห้าสามหนึ่งห้าไอแปดห้า เรียบร้อยมาตัวเดียว เสียดายอ่ะ มันลงช้านะครับเมื่อวานเนี่ยผมลงสี่สิบนาที นะครับ พอผมทำธุระส่วนตัวผมเสร็จผมก็ลงปุ๊บ ลงไม่เสร็จสักทีประมวลผลโอ้โหสี่สิบกว่านาทีครับ จนไม่ทันเป็นแบบเป็นรอบเลยแบบ โอ้ย ผมก็พยายามอยู่ทุกคน ฝนก็ตกนี่ร้องพึมพำพึมพำมาอีกแล้ว เมื่อไหร่จะเข้าหน้าหนาวเต็มตัว นะ ตัวแรกเลย <coughs> ผมชอบตัวเดียว สองเจ็ด สองแปด สองสี่ ของ สมาชิกระดับต้นผมอาจจะไม่ชอบตัวนี้ก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ คือมันจัดๆนั่นแหละไอ้ที่ผมพิมพ์ในโพสต์ชุมชนน่ะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาเสมอไปนะทุกคนวันที่มาสามตัวก็มีนะครับเนาะ ไม่มีใคร ดูอนาคตหรอกครับ ขนาดเกิดมาเรายังไม่รู้เลย ว่าเราจะรวยตอนไหนว่าเราจะต้องมีงานอะไรทำ เรียนจบอย่างหนึ่งพอจบมาเดี๋ยวไปทำงานอีกอย่างหนึ่ง นี่แหละครับชีวิตคนเราครับ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเราล้วนๆครับ อยู่ที่องค์ประกอบรอบด้านด้วยนะครับ อืมไม่ใช่ว่า เราทำแล้วปุ๊บมันจะเป็นเหมือนที่เราคิดทุกอย่าง เป็นไปไม่ได้นะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ นะครับ ผมชอบตัวเดียวครับศูนย์สี่ แล้วทุกคนเล็งดีๆด้วยหกโมงเนี่ยให้ระวังพี่น้อง หกโมงนะครับ นี่นี่จะน่าจะไม่ทันห้าโมงรอบหกโมงเนี่ยให้ระวังพี่น้องครับ เลขที่ติดกันแปดเจ็ดห้าสี่แปดเจ็ดแปดเก้า ศูนย์เก้าไม่มีศูนย์หนึ่งไม่มี อันอันอันนี้ไม่มีพี่น้องให้เลย นะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้จะมีเลขพี่น้องก็คือเลขติดกัน อ่านี่แหละครับ โอเคของสมาชิกก็โพสต์ไปแล้ว เหลือแต่ลาวพัฒนา อ่า เช็คก่อน โอเคครับ น่าจะหมดแล้วยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีฝากติดตาม Subscribe นะครับและก็ขอบพระคุณนะครับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนทุกท่านครับเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกลาวพัฒนาน่าจะได้ทำต่อแต่ตอนนี้มืดมาแล้วครับ